Yours now. Out of sight, out my mind, lost and found. I wanna be yours now.
โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะก็อยู่กับผมเอง Sharky นะครับ อ่ะตอนนี้เกม King Legacy เนี่ยใกล้อัปเดตแล้วนะครับนะ อัปเดตวันที่ 19 เดือนนี้เลยนะ เดือนมกรานี่แหละ แล้วก็ มีตัวอย่างปล่อยออกมานะครับ นี่เราไปดูกันเลย ตัวอย่างนี้ก็จะเป็นโชว์ดาบ โชว์ skill ของดาบที่ถูก revamp นะ เริ่มใหม่เริ่มใหม่
Drink up all my time, put your body around. I wanna be yours now. Out of sight, out my mind, lost and found. I wanna be yours now. I can't. Drink up all my time, put your body around. I wanna be yours now. Out of sight, out my mind, lost and found. I wanna be yours now. I can't stay around your mind, there's nothing how you turn down. Only love. I can't stay around your mind, there's nothing how you turn down. Only love.
โอเคครับ จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับตัวอย่างอัปเดต ก็ได้เห็นเขาเขียนไว้เลยนะครับว่า อัปเดตวันที่ 19 นะครับ เดือนมกราคมวันพรุ่งนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาดาบนะครับที่ถูก revamp มานี่ มี 3 ดาบ ดาบซานต้าอะไรเนี่ย ไม่รู้ลืม <laughs> ดาบเอ็มมะ ดาบฮันเตอร์ครับ กระบองอะไร กระบองของสโมเกอร์ ดาบรอ ดาบบิ๊กมัม ที่ถูก revamp นะครับ กระบองไคโด บีเซนโตะ ดาบซานต้า เอ้า ทำไมดาบซานต้ามันซ้ำกับรูปแรกวะ อันนี้อะไรครับ คาตานะเหรอ โอ้คาตานะก็ถูก revamp ด้วยเหรอเนี่ย ท่อแป๊บ กระบองโพ ฟันฉลาม ดาบของอารูบิด อะไรอีก ดาบน้ำครับ กระบองไคโด เอ๊ะ กระบองไคโดทำไมมี2อัน เหมือนอันนี้เลย อ๋อ กระบองไคโดเกมนี้มันมี2อันนี่หว่า อันเล็กกับอันนี้ ดาบโยรุครับ ดาบจิ๋ว เอ็กมัดเบดก็ด้วยครับ แล้วอีก2เล่มนี้ไม่คุ้นตาเลยฮะ น่าจะเป็นดาบใหม่นะ ดาบใหม่นะเนี่ย ดาบอะไรไม่รู้ครับ อุ้ย อันนี้แม่งเท่ว่ะ รูปอันสุดท้ายโคตรเท่เลย แต่ไม่รู้ว่าเป็นดาบอะไร โอเค skill ของดาบเนี่ยโคตรเวอร์เลยนะ สวยๆทุกอันเลย เฮ้ย อันนี้ปานเพลิงปะเนี่ย เฮ้ย อันนี้ skill ของดาบอะไรมะ ดาบอะไรวะ มองไม่เห็นดาบเลย หรือว่าดาบจิ๋วหรือเปล่า เป็นดาบจิ๋ว ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวรอดูวันพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ก็อัปเดตแล้ว โอเค สำหรับตัวอย่างอัปเดตก็มีเท่านี้นะครับ Sneak Peek มีอะไรไหม อุ๊ย มีด้วย เป็นไรเนี่ย หอก หอกปักลงพื้น ดาบใหม่หรือเปล่าวะเนี่ย ไม่รู้ไป โอเคครับท่านผู้ชมครับ ก็ตัวอย่างอัปเดตก็มีเท่านี้แหละ เขาได้บอกไว้ว่านะครับ ภายในวันนี้จะมีตัวอย่างใหม่ปล่อยออกมานะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะปล่อยมาตอนไหน ถ้าเขาปล่อยมาเดี๋ยวผมอัดคลิปลงให้อีกรอบนะครับ ก่อนจะปิดคลิปก็ขอโปรโมทร้านตัวเองก่อนละกันนะครับ ร้าน Sharky Shop เปิดร้านทุกวันเลย ขายของที่มันเทรดได้เกี่ยวกับเกม King Legacy นะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นดาบของแต่งวัตถุดิบของอีเวนต์ หินเวทมนต์ผลปีศาจ รับทำของ V2 นะครับ ถ้าหากใครสนใจก็มาอุดหนุนได้นะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย